นาโมตัสสาภะคาวโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระนโตซึ่งเป็นผู้ไกลาจากกิเลสสัมมาสัมพุทธทัสสาตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมณรทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่17กรกฎาคม2527ที่บอกนี่ก็หมายมายความว่าเป็นวันที่ทำงานที่คุยกันเมื่อวานนี้เรื่องมาหยุดอยู่ ตอนถึงปุเพนิวาสานุสติยานสำหรับปุเพนิวาสานุสติยานนี่ความจริงมีประโยชน์มากในการช่วยในการตัดกิเลสเพราะว่าคนเราทนมากเป็นผู้เมาในชีวิต <c oughs> ไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้มันจะตาย ถ้าใช้เราใช้กำลังเขาปุกเปิิวาสานุติยานคือ <c oughs> การรักชาติถอยหลังว่าชาติไหนเราเกิดเป็นอะไรมีทรัพย์สมบัติแบบไหนมีพ่อชื่อไรมีแม่ชื่อไรชีวิตของเราเป็นยังไงมีความสุขหรือมีความทุกข์ การเกิดแต่ละครั้งบางครั้งเรามีชีวิตรุ่งเรืองมากในความเป็นมนุษย์แต่บางคราวเราก็ทุดโมมากต่ำต้อยด้อย,อยวาสนาแต่ก็มาเทียบเคียงกันว่าชีวิตในการรุ่งเรืองก็ดีการต่ำต้อยน้อยวาสนาก็ดีมันดูทีแล้วว่าชีวิตไหนพ้นจากความแก่ พ้นจากความป่วยพ้นจากการพัดพรากจากของรักของชอบใจพ้นจากความตายมีไหมเป็นนั้นว่าดูไปแล้วเราก็จะเห็นว่าไม่พ้นจริงๆแล้วก็ลองถอยหลังดูว่ามีชาติใดบ้างที่เราไปเกิดเป็นทุกขเวทนาในอบายภูมิสี จะเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นนสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ถอยหลังไปดูอีกว่าการที่เราเสวยทุกขเวทนาแบบนั้นเราทำความชั่วอะไรไว้แล้วก็นรกแต่ละขุมจะทราบว่าเราไม่ได้ไปครั้งเดียว การเป็นเปรตดแปลสุรกายเป็นสัตวิฉานก็ไม่กันเป็นหลายประเภทเมื่อพิสูจน์แบบนี้ความเมาในชีวิตมันก็ไม่มีจะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันไม่ดีถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ความทุกข์แห่งความเป็นมนุษย์ก็มีมากอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราจะแสวงหาจากความเป็นมนุษย์นั่นคือความร่ํารวยในทรัพย์สินความเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีแต่ในที่สุดเมื่อเราตายแล้วนำอะไรไปได้บ้างบางชาติเราเป็นมนุษย์ที่มีความร่เรืองมีอำนาจวาสนาบารมีมากแต่ว่าพอตายจากความเป็นคน เราก็ไปเสวยทุกขเวทนาในนรกบางชาติเราเป็นคนเต็มด้วยความทุกยากมีความยากจนเข็นใจทำต้อยน้อยวาสนาแต่อาศัยการเจียมตัวเจียมใจประพฤติอยู่ในความดี <c oughs> ตายจากความเป็นคนเราก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็เรามาพิจารณาดู ว่าการเกิดเป็นอะไรก็ดีมันดีตรงไหนบ้างเป็นเทวดาหระพุม,มีความสุขทุกอย่างเป็นทิพย์ได้ความสุขในความเป็นเทวดาระพุเราทรงได้ตลอดไหมถ้าทรงได้ตลอดเราก็ไม่ต้องมาเกิดเป็นคนรวมความว่าการเป็นเทวดาคนดีการเป็นพรมคนดีแล้วก็เป็นกันคนหลายชาติ อาจจะเป็นแสนแสนชาติถ้ามาวัดกันจริงๆว่าสุขคติกับทุคติเราเสวยผลไหนมากกว่าถอยหลังไปจริงๆเย็นว่าทุคติมากกว่าสุขคติคือเกิดในอบายภูมิมากกว่าเกิดในสวรรค์กับพรมเราเกิดเป็นสัตว์ฉานมากกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ ตอนนี้เราก็จะรู้ความไม่แน่นอนของชีวิตความจริงชีวิตเป็นของแน่นอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงสิ่งที่ไม่แน่นอนก็คืออารมณ์ใจของเราอารมณ์ใจของเรามันเลวไม่ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงก็เป็นว่า การใช้ปุเพนิวาสานุติยานมีประโยชน์สำหรับปุบเพนิวาสานุติยานนี้คำบรรดาเพื่อนพิสุสมณนเณรทั้งหมดจงทำให้คล่องการทำให้คล่องในก็ไม้ความท่าใช้อารมณ์ต้องการเมื่อไรรู้ได้ทันทีเมื่อน,นั้นแต่ทั้งนี้เวลาฝึกต้องฝึกการทรงตัวของของสมาธิ การทรงตัวและการตั้งเวลานี่มีความสําคัญการทรงตัวและการตั้งเวลาให้ใช้เวลาน้อยๆในระย,ยแะแรกๆโดยจับนิมิตทางที่ดีก็ควรจับนิมิตคือกรสินนิมิตจริงๆเราจะใช้อะไรก็ได้สมัยนี้ใช้ง่ายๆเราไม่มีพระพุทธปฏิมาก,ก่อนคือพระพุทธรูปเป็นประธานอยู่แล้ว เป็นการแทนองค์สมเด็จพระบระทิตแก้วถ้าเราต้องการความแจ่มใสของทิปยคุยานอันนี้มีความสำคัญให้ใช้พระพุทธร,รูปที่เป็นแก้วสีใสเพราะแก้วสีใสนี้เป็นได้สองอย่างถ้าเรามีความรู้สึกว่าขาวเป,เป็นเป็นโอทาตกสิน ถาเรามีความรู้สึกว่าใสเป็นอารโลกสิณกสินทั้งสองอย่างนี้เป็นพื้นฐานแห่งทิพญ,ญานเหมือนกันเป็นปัจจยัยเกิดทิพยญญานและทำทิพยานให้แจ่มใส <c oughs> <c oughs> เวลาที่เราจะจับภาพพระพุทธรูปก็จงยายอมขาดทุน ใน่นา็หมายามเราเอาทั้งกสินและเอาทั้งพระพุทธรูปเสร็จคือเรามีความรู้สึกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปแลอเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานทนถ้าเห็นสภาพของพระพุทธรูปเป็นแก้วเราเข้าใจว่าขาวเป็นโอโอทาตกสินถ้าเรามีความรู้สึกเป็นใสเป็นอาโลกสินก็ลงความว่าจะเป็นกสินอะไรนั้นไม่สาคัญ สำคัญจับรูปพระพุทธเจ้ากับความใสให้ปรากฏอีทีจับภาพพระพุทธเจ้าความใสอันนี้ขอแนะนำไ่หน่อยหนึ่งนั่นา็หมายว,ามว่าอย่าหลงกายเกินไปจงอย่าบังคับกายว่าต้องนั่งแบบนั้นต้องนั่งแบบนี้ห้ามนอนห้ามเอนห้ามห้ามยืนห้ามเดินอันนี้ไม่ถูก เรื่องทางกายนี่เรายังไม่ใช่พระรหันแต่ความจริงพระรหันท่านก็ต้องการความสุขของร่างกายเหมือนกันอย่าฝืนกายถ้าฝืนมันปวดมันมั่ยขึ้นมาแล้วก็สมาธิมันจะไม่ทรงตัวถ้าเราทำอยู่ที่กุฏิของเราเองหรือว่าทำที่บ้านของญาติโยมพุทธบริษัท นั่งตามสบายนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้การนั่งจะนั่งในลักษณะไหนก็ได้แต่โปรดอย่าเหยียดเท้าไปทางพระพุทธรูปก็แล้วกันนั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งห้อยขาก็ได้เองก็ได้อนี้ไม่เลือกวิธีปฏิบัติจริงๆอย่าให้เครียดถ้าเครียดผลจะเสีย หลังจากนั้นเอาจใ์ลืมตาดูพระพุทธรูปจำทั้งองค์ไม่ต้องจำมาตั้งแต่เสียนบัางหน้าผากบัางคอบัางอันนี้ไม่ต้องตามที่เขาดิบายกันเคยได้ยินว่าจับข้างบนมานิดถึงก่อนดูเกศจับเกศได้เลยมาถึงหน้าผากอันนี้ไม่จำเป็นท่านมององค์ท่านไม่กว้างเกินสายตาวงตาของเรา แสงสว่างของวงตาของเรากว้างกว่าองค์พระพุทธรูปท่านจับทีเดียวเต็มองค์เลยลืมตาโดยชัดตั้งใจจำภาพ <c oughs> แล้วก็หลับตาพร้อมกันนั้นก็ใช้คำภาวนาคำภาวนาว่าอย่างไงเป็นเรื่องของท่านเพราะว่าพูดในที่นี้พูดเป็นกัางกลาง จะภาวนาว่าพุโทโธสัมมาระหังหรืออิติสุกโตอะไรได้ทั้งหมดนโมทยะนมะปะทะก็ได้ทั้งหมดไปจำกัดแต่ว่าสำหรับท่านที่ฝึกวนโนยิธิให้ใช้คำภาวนาวนณมะปะทะ <c oughs> รู้ลมให้ใจเขาออกไปด้วยรู้คำภาวนาไปด้วยในตัวเสร็จ เนจิตก็จำภาพไปจับภาพได้นึกถึงภาพให้มีความสว่างตามควรต่อมารู้สึกว่าภาพเลือนไปจากใจเ <c oughs> <c oughs> มื่อภาพเลือนไปจากใจ <c oughs> ก็ลืมตาดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพร้องกับภาวนากระลุหลงให้ใจเข้าออกถ้าหลับหลับ,ล,บลืมลืมเข้าใจไว้จำได้แน่ <c oughs> <c oughs> ก็เข้าที่พักเข้าที่นอนก็ได้นอนแบบสบายจิตใจน้อมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึงภาพที่เราจำได้จนกว่าจะหลับไปที่ใช้ความว่าจนกว่าจะหลับไปนี่มีประโยชน์แต่บางเอิญที่เกิดอารมณ์กลุ่มมีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไป ทำไปทำไปไม่นานนักจับภาพได้ไม่ทรงตัวเราจิตเราฟุ้งซ่านถ้าจิตฟุ้งซ่านคงไม่อยู่จะฝืนเลิกซะเลยถือว่าระยะนั้นเอาเท่านั้นแต่ว่าถ้าเวลาไหนใจสบายก็นึกถึงภาพพระพุทรรธรูปที่เราต้องการจับอย่างนี้ฝึกไว้ทุกวันมีการทรงตัวถ้าจับภาพได้ชัดเจนตามกำลัง ครั้งหนึ่งสักสามนาทีหรือหนาทีไปที่น่าพอใจแล้วต่อไปต่อไปนานๆก็อาจจะขยายไปถึงครึ่งชั่วโมงถ้าทรงอารมณ์จับภาพได้ถึงครึ่งชั่วโมงจะเก่งมากถ้าจับภาพพระพุทธปฏิมาก่อนได้ต่อไปก็นึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ขอภาพพระองค์ามาปรากฏเฉพาะหน้าของเราให้เห็นภาพพระองค์สมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสเรียกว่าชัดเจนแจ่มใสต่มต่างกำลังยิ่งชัดแพล่วทลาไทระย,ยงดีอย่าลืมว่าการเห็นพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก็ดีชัดเจนขนาดไหนน,น่นแสดงว่าจิตสายขนาดนั้น ละเวลาที่เราจะดูเทวดาและดูผมเราจะเห็นขนาดนั้นเวลาที่ใช้กำลังขาปุกเพนิวาสานุติสติยานภาพถอยหลังและชาติก่นกอนๆของเราเราจะเห็นชัดเจนแจ่มใสเท่าภาพพระพุทธรูปและภาพพระพุทธเจ้าที่เราที่เราเห็นอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทำอย่างน,นี้เป็นประจำ ไม่ใช่พอมาฝึกวันสองวันก็นบอกหลวงพ่อยังไม่ชัดเจนแจ่มใสนั่นพอเริ่มต้นเขาให้รู้จักการปฏิบัติ <c oughs> แล้วการจะคล่องตัวแล้วไม่คล่องตัวความแจ่มใสความเป็นทิพย์จะดีหรือไม่ดีทุกคนต้องฝึกเอาเองไม่ใช่จะมาทำเด็กอ,อ่อนอ้อนแบบนั้นอ้อนแบบนี้อย่างนี้ไม่มีใครเขาครบ รวมความว่าคนต้องการเกาะต้องการจูงต้องการอุ้มแนละ้วไม่มีใครเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งาตมาไม่เอาใจใครในเรื่องนี้ถ้ากำลังใจไม่ดีพอก็จงอย่าทำที่ทำนี่ไม่ได้รับจา้างที่แนะนำนี่ไม่ได้รับจา้างแนะนำาดยการสงเคราะห์แต่บางคนก็อ้อนเกินไปอันนี้ใช้ไม่ได้ เราทราบที่กำลังใจว่าตมาด้ว่าอาตมาไม่ต้องการคนมีใจอ่อนแอแบบนั้นเราต้องดูคนอื่นเขากินข้าวเราก็กินข้าวเขามีนิว้วมือมือละหนิว้วเราก็มีนิว้วมือมือละห้านิว้วเขามีอาการสามทสองเราก็เช่นเดียวกับเขาถ้าทำไม่ได้จงรู้สึทกตัวเราเร็วเกินไป ความเลวมาจากไหนมาจากการย่อหย่อนไม่ยอมต่อสู้กับกิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ที่มวัวมาจากหนึ่งจิตมีกังวลโดยการที่สองศีลไม่บริสุทธิ์โดยการที่สามนิวรณ์เข้ามาครอบงำจิตโดยการที่สี่อารมณ์ขาดจากภูมิฐานสี่ ถ้ารมด้านเสีเรยราการนี้บกพร่องแสดงว่าเราเร็วเกินไปขอทุกท่านจงเข้าใจตามนี้นะจงอย่าไปโทษใครอย่าไปโทษครูบางคนกับครูสอนไม่เหมือนกันบ้างเป็นความเร็วพวกเราถ้าไปโทษเขามากเราก็เร็วมากพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าอัตนาโจทยาตาหนังจงกล่าวโทษโจยความผิดตนเองไว้เสมอ อัตาหิอาตโนนาโถตนแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถบรสิยาบุคุอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้อัตาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนดีเราใ้นาถังรัะวะติทุนพังย่อมได้ที่พึ่งที่บุคคลอื่นได้โดยยากฉะนั้นทุกคนจงทราบว่าเราเท่านั้นที่จะดีหรือไม่ดีเราต้องทำเอง พระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าคา,าตาโรทาทาาต,าตถาคตาตถาคตจะไปไนเพียงผู้บอกฉะนั้นขอทุกคนนี้ปฏิบัติอย่าทำใจเหมือนเด็กอ่อนถ้าทำใจเหมือนเด็กอ่อนแทนที่รับความเมตตาปราณีเขาว่าทานโทษขอพูดตามสรรพสาชบมาน แทนที่มีความเมตตาบาณีกับยะคลื่นไส้มากเกินไปเพราะว่าการทำอะไรไม่จริงไม่จังอันนี้ไม่ต้องการหรือไม่ต้องการจริงๆไม่ต้องการครบหาสมาคมกับบุคคลประเภทนั้นด้วยฉะนั้นเพราะว่าบุคคลประเภทนี้มีอย่างเดียวคือทวงความดีขขงบุคคลอื่นจงจำไว้ว่าจริยาที่เราจะต้องสงใจ หนึ่งยามปกติเราจะไม่สนใจในติตยยาของบุคคลอื่นใครเขาจะดีใครเขาจะเลวเป็นเรื่องของเขาสองอย่ายกตนข่มท่านสามอย่าถือตัวเกินไปนี่อย่างย่อความดีขนาดนี้เป็นสเก็ตความดีในพระพุทธศาสนา แปเปลือกความดีในพระพุทธศาสนาก็คือว่าหนึ่งไม่มีกังวลสองไม่ทําลายศินด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศินแล้วนี่ก็สามดัับตีวอนโดยฉับพลันเมื่อเราต้องการความเป็นทิพย์ของจิตขณะใดที่จิตต้องการสมาธิ ไอสมาธิเป็นทิพย์แต่มันมาจากสมาธิคือความตั้งใจจิตสะอาดถ้าต้องการจิตเป็นทิพย์และต้องการสมาธิต้องระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดและจิตทรงพเมิหารสี่เป็นปกติตลอดวันกำลังใจขบรรดาทนพุทธบริษัทได้อย่างนี้ฌานสมาบัติจะทรงตัว คำว่าเศร้าหมองไม่ผ่องใสกกำลังใจไม่เสมอการสว่างบ้างมืดบ้างบัวบ้างจะไม่มีจะมีแต่คำว่าผ่องใสเร่อยขึ้นไปตามลำดับความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นความดีขั้นเปลือกของคำของพระพุทธศาสนาตอนนี้มาปุบเพนิวาสานุติยานการระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเข้าถึงกะพี่ของพระสงสาสานาที่เราปฏิบัติเข้าถึงกัะพี่ถ้าจุตูปปาติยาน <c oughs> ที่ผ่านมาแล้วเห็นได้ยินชื่อคนั้นสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ก่อนเกิดมาจากไหนยินชื่อคนตายทราบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้มาจากตายแล้วไปไหนอันนี้เข้าถึงกันกันนี่เป็นฌานโลกี ยังไม่ดีพอเวลานี้เราก็พูดกันถึงพระพีแต่เริ่มมาว่าถึงการซักซ้อมการซักซ้อมต้องมีคล่องเห็นคนที่เขามีความร่ำรวยมีความสุขแต่ความจริงคนไม่มีความสุขมีความทุกข์ถือว่าฐานะเขาดีก็แล้วกัน เราก็ลงคิดว่าชาติไหนบ้างที่เราเคยมีฐานะอย่างนี้เมื่อนึกปรับให้ทราบทันทีเห็นภาพทันทีว่าอ๋อความร่ำรวยอย่างนี้เราก็มีเหมือนกันแล้วก็ถอยหลังว่าไอ้ตอนที่เราร,ำร่ำรวยมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์และทรัพย์สมบัติทั้งหลายเรานั้นมันอยู่ที่ไหนเห็นคนจน นึกเตืภาพจับจิตทันทีว่าเอ๊ะที่เราเคยจนแบบนี้มาไหมภาพนั้นจะปรากฏนึกถึงสุน,นัขเราเคยเกิดเป็นสุนักมาไหมเห็นอะไรนึกตามทุกทีให้มันได้ทันทีนทัใดต้องซ้อมให้คล่องเพื่อเอาจริงๆซ้อมให้คล่องเห็นปับ๊บนึกปับ๊บเห็นปับ๊บนึกปับ๊บแต่ว่าจะลืมตอนเช้าหมด ตอนชเช้ามืดเป็นเวลาที่มีความสำคัญมากเราตื่นตื่นจากนอนหายจากความเหน็ดเหอยเพราะได้ดพักผ่อนจากการหลับตื่นมาแล้วจิตสะอาดตั้งใจในมัตสการพรรัตนัตัยให้ดีและงับนีวรทันทีทันใดจิตไม่มีกังวลสินวริสุต์ อารมณ์ทรงพรมีฐานสี่ครบวนให้จิตเป็นสุขหลังจากนั้นก็พ้องจาพิจารณาตามความเป็นจริงว่าการเกิดมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพลาดเจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากถ้าต้องคิดมากก็ไม่ต้องทําความดีไม่ต้องจเจริญกรรมฐา,านเห็นแล้วว่ามันทุกข์เม <c oughs> ื่อความทุกข์มีอยู่เราทราบจริงรู้ความเป็นทุกข์ <c oughs> เราก็ตัดสินใจ <c oughs> ว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดอย่างนี้ มีร่างกายอย่างนี้จะมีกับเราเป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีอีกหลังจากนั้นก็กำหนดจิตคิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์กด็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมกด็รรกดีจะไม่มีสำหรับเราเราจะเป็นคนไม่โลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์สมบัติขุคคนใดโดยไม่ชอบทำมาเป็นของเรา <c oughs> เราจะไม่คิดวัตถุส้ายใครจะเป็นมิตรนีของคนสัตว์ทั่วไปเราจะไม่หลงไหลไฟฝันในร่างกายว่าร่างกายมันดีเห็นความสกขปรกของร่างกายเห็นความเสี่ยงของร่างกายเห็นการสลายตัวของร่างกาย <c oughs> มีความเข้าใจว่าทุตั้งหลายที่มีขึ้นมาได้เพราะใส่ร่างกายเป็นเหตุตัดชินใจว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้ <c oughs> จะไม่มีสำหรับเราอีกต่อไปหลังจากนั้นทำกำลังใจให้สะอาดตามควรภาวนาถนอดรู้เราไมใ่ใจเขาออกจับรู้ประโฉงองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจั้ใสพุ่งไประดับแรกนิพพานเลยไปอยู่ที่นิพพานจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้วิมานขราวิมานพระพุทธเจ้าได้ให้เป็นตามความพอใจ อยู่ให้ใจเป็นสุขว <c oughs> ่ใจเป็นสุขดีแล้วเป็นการวิสูตรว่าชีวิตนี้มันจะมีสุขได้มีทุกข์ยานหรือฌาน,นาที่เราได้ความรู้ที่เราได้จะตรงหรือไม่ตรงตอนนั้นกราบทูลถามตรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แรกเอาหน้อยๆคิดว่าวันพรุ่งนี้ จากเวลาที่เราตื่นถึงกว่าจะหลับจะมีใครบ้างไหมที่ทำให้เรามีความสุขแล้วทำให้เรามีความทุกข์ถ้ามีคนนั้นรูปร่างหน้าตาไปยังไงแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งตัวอะไรจดจำไว้พอกลับลงมาก็บันทึกไว้เขียนไว้กันลืม <c oughs> ื่อการนุ่งผ้าสีอะไรลักษณะแบบไหนใส่เสื้อสีอะไรรูปหน้าหน้าตาเขาเป็นยังไงได้ทํากําลังใจให้เราสบายหรือไม่สบายเพราะอะไรเป็นเหตุเขาจะมาพูดแบบไหนเขาจะมาทําแบบไหนเพราะอย่างนี้แล้วก็เราดูวันทั้งวันมันถูกหรือไม่ถูกถ้าบางวันจะถูกทั้งหมดบางวันถูกบ้างไม่ถูกบ้างคราวนี้ก็ต้องจําอารมณ์ ว่าอารมณ์ของเราที่เรารู้ที่ถูกทั้งหมดเราทรงอารมณ์แบบไหนก่อนขึ้นไปแล้วก็เวลาที่มันถูกบ้างไม่ถูกบ้างเราทรงอารมณ์แบบไหนก่อนที่จะขึ้นแล้วก่อนที่จะรู้จงทิ้งอารมณ์อื่นใช้หมดทำจิตให้เป็นเบกขาสบายๆนี่ก็หมายความว่าไม่ต้องการใครว่าใครดีใครชั่วเราไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคืออารมณ์กลางๆอันนี้นะบรรดาเพื่อนพิส,สมณนนีและบรรดาญาโยามพุทธบริษัทปุกเพนิวาสารติญาณน,นี่มีประโยชน์มากทำให้คล่องถ้าทางที่ดีนะพระก็ได้คารวะก็ได้แล้วก็ฝึกการเป็นหมอดูตัวเองอย่างว่านี่นแหละ เราเป็นหมอดูตัวเองทุกวันทุกวันอย่างนี้อารมณ์จะชินและเวลาสบ,บายบเยีวก็ทบทวนถอยหลังของเราไปตามเรื่องมองดูความไม่แน่นอนของชีวิตมองดูความไม่ทรงตัวของร่างกายมองดูกันพลัดพราจากทรัพย์สมบัติทั้งหลายแล้วคนและสัตว์เป็นที่รักเมื่อตายแล้วนิพิทาย,ยานคือความเบื่อนหน่ายจะปรากฏ เมื่อดิพิทายานปรากฏอะไรจะเกิดขึ้นนั่นคืออันดับแรกอารมณ์พระ,ะอนาคามีจะปรากฏมันก็จะเบื่อทุกอย่างเบื่อความรักเบื่อความโลภเบื่อความโกรธเบื่อความหลงอารมณ์ใจก็จะเป็นสุขถ้าแล้วก็จะมองเห็นนิพานได้ชัดกาน กำลังปุบเพริวาสามัญญาใช่วยตัดกิเลสทุประเภทได้ทั้งหมดเนี่ยขอบรนดาสาวกรองค์สมเด็จพระบรมสุขคตทุกท่านที่รับฟังฉะนั้นปุบเพริวาสามัญญาที่เราจะพึงได้คือการรึกชาติถึงแม้ว่ามันจะกระจุงกระจุงกะ็งกะจุงไม่จำสายชัดเจนเท่าพระอริยเจ้าเราก็ควรจะพอใจ พอใจว่าเราก็ไม่สงสัยเรื่องการตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายจะไม่ต้องไปนั่งพนธนาบอกใครว่าตายแล้วทำไมเกิดตายแล้วมีสภาพศูนย์หรือว่าตายแล้วเกิดแล้วไม่เกิดเขาช่างแต่ใครเข้ามาถามก็ไม่กล้าพูดถ้าไม่รู้จริงถ้าเรามีความรู้อย่างนี้เราก็กล้าพูดทุกอย่างเพราะทุกอย่างเราสัมผัสมา ฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยชนนาและบรรดาเพื่อนพิสุสมันเลนปุปเพนิวาสานุติยานคือการปฏิบัติเข้าถึงกับพีความดีในพุทธศาส,สนาขอทุกท่านพยายามทำให้คล่องจะทรงตัวให้ดีฝึกการทรงสมาธิจากการจับผู้ภาพพทธรูปที่เป็นแก้วใสกำลังใจผ่องใสความบันทิตจะสะอาด อดับบันดาท่านพุทธบริษัทสำหรับเทพนาน,นี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงค,คลสมบูรณ์ูนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี